AIS ปรับโปรมาใหม่ยกแผงเลยนะครับ รหัสในการสมัครเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขการใช้งานก็มีปรับมาใหม่ทุกตัวเลยเหมือนกัน ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตโปรเน็ตราคาพิเศษของ AIS ในเดือนสิงหาคมปี 2566 กันนะครับ จะเป็นโปรของซิมเติมเงินวันทูคอลหรือระบบเติมเงินของ AIS นะครับ สมัครได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเลย แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันคือต้องไม่เกิน 7 วันครับ เปิดเบอร์ใหม่ก็ต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วันหลังจากที่คุณลงทะเบียนเปิดเบอร์มาเรียบร้อย การย้ายค่ายเบอร์เดิมก็เหมือนกันครับ คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ หลังจากที่คุณย้ายค่ายมาไม่เกิน 7 วันเหมือนกันครับสำหรับโปรของเดือนนี้ก็ยังอยู่ครบทุกตัวนะครับ แพ็คเสริมเน็ตก็ยังอยู่ ราคาก็ยังเท่าเดิม แต่มีการปรับลดปริมาณเน็ตต่อเดือนลงทุกตัวเลย กระทั่งแพ็คเสริมเน็ตก็ยังลดกับเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูรายละเอียดกันไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวแพ็คเสริมตัวหลักก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโปรเน็ตราคาพิเศษของ AIS ในเดือนนี้ก็ยังมี 2 แบบอยู่เหมือนเดิมนะครับ 1 ก็จะเป็นแบบเน็ต Max Speed ร่วมกับเน็ตคงที่นะครับที่ความเร็ว 15 Mbps 2 จะเป็นแบบเน็ตคงที่อย่างเดียวนะครับ ไม่มีเน็ต Max Speed ร่วมด้วย สำหรับโปรแบบแรกก็จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกเหมาเหมา300นะครับ ตัวนี้จะให้เน็ต Max Speed มาเดือนละ 20 กิกนะครับ บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเลย ตัวเน็ตเป็นเน็ต Max Speed เลยนะครับ จะเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดเท่าที่เครื่องของคุณพื้นที่ของคุณรับได้เลยนะครับ ถ้าคุณใช้เครื่อง 5G อันนี้เขาเคลมความเร็วสูงสุดไว้ที่1 Gigabit per sec นะครับ แต่ถ้าเป็น 4G ก็อยู่ที่ประมาณ 300 Megabit per sec ครับสำหรับความเร็วสูงสุดเนี่ยโปรนี้เขาจะให้คุณใช้งานได้เดือนละ 20 กิกครับ พอใช้งานครบ 20 GB แล้วเนี่ยมันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 15 Mbps อีก 60 กิกครับ แล้วพอคุณใช้เน็ตในความเร็ว 15 Mbps ครบ 60 กิกปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 1 Mbps ครับสำหรับความเร็ว 1 Mbps เนี่ยก็จะเป็นแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้วนะครับ ใช้ได้ไม่อั้นเลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 300 บาทครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครตัวนี้ก็ให้ไปหาซื้อซิมมาหรือย้ายค่ายมาให้เรียบร้อยนะครับ พอคุณทำรายการเปิดเบอร์ลงทะเบียนมาหรือย้ายค่ายมาเรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็ให้คุณเติมเงินเข้าไป 300 บาท แล้วก็ให้กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9272 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ตัวที่ 2 จะเป็นเหมาเหมา250 นะครับ ตัวนี้จะให้เน็ต Max Speed มาเดือนละ 10 กิก บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครับ ตัวเน็ตอะหลังจากใช้งานเน็ต Max Speed ครบ 10 กิกแล้ว มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 15 Mbps อีก 45 กิกครับ หลังจากคุณใช้งานครบ 45 กิก มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 384 kbps ครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 250 บาทนะครับ แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9284 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ อันนี้คือโปรแบบแรกนะครับ จะมีเน็ต max speed พ่วงไปในโปรด้วย ต่อไปก็จะเป็นโปรอีกแบบนึงนะครับ จะมีแต่เน็ตคงที่อย่างเดียวนะครับ ตัวแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 20 Mbps เดือนละ 300 บาทครับ ตัวนี้จะสามารถใช้งานในความเร็ว 20 Mbps ได้เดือนละ 60 กิก เป็น 60 กิกแล้วนะครับ หลังจากคุณใช้งานครบ 60 กิกปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 1 Mbps ให้ครับ วิธีในการสมัครก็เหมือนกันครับ ให้คุณเติมเงินเข้าไป 300 บาท แล้วก็มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9274 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ตัวต่อไปจะให้เน็ตความเร็ว 15 Mbps บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 200 บาทเหมือนเดิมครับ แต่จะสามารถใช้งานเน็ตในความเร็ว 15 Mbps ได้แค่เดือนละ 30 กิกแล้วนะครับ หลังจากใช้งานครบ 30 กิก มันจะปรับความเร็วมาเหลือ 384 kbps ครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 200 บาท แล้วก็ให้กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9273 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเน็ตความเร็ว 4 Mbps เดือนละ 150 บาทครับ สามารถใช้งานในความเร็ว 4 Mbps ได้เดือนละ 15 กิกครับ พอคุณใช้งานครบ 15 กิกแล้วเนี่ย มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 64 kbps ครับ 64 kbps แล้วนะครับ ถ้าใครจะสมัครตัวนี้ก็ให้เติมเงินเข้าไป 150 บาท แล้วก็กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9279 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สำหรับโปร 20 Mbps กับโปร 4 Mbps เนี่ยมันจะไม่มีโปรโทรฟรีพ่วงไปด้วยนะครับ ถ้าคุณสมัคร 2 โปรนี้และต้องการได้โทรฟรีด้วย อันนี้ต้องไปสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มครับสำหรับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายคือคุณสามารถโทรไปเครือข่ายไหนก็ได้นะครับ จะโทรไปกี่ครั้งก็ได้ จะมีข้อจำกัดเดียวคือโทรได้ไม่เกินครั้งละ 15 นาทีครับ แต่พอครบ 15 นาทีคุณวางสายแล้วก็โทรต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ โทรได้ไม่อั้นเลย จะโทรกี่ครั้งก็ได้นะครับสำหรับโปรตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 59 บาทครับ และก็ต้องสมัครหลังจากที่สมัครโปรเน็ตเสร็จเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะสมัครเปล่าๆได้นะครับ ถ้าคุณจะสมัครโปรโทรฟรีเพิ่มก็ให้เติมเงินเพิ่มเข้าไป 59 บาท แล้วก็มากดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ สำหรับโปรเน็ตทั้งหมดจะเป็นโปรแบบต่ออัตโนมัตินะครับ นั่นหมายความว่าในรอบต่อไปคุณแค่เติมเงินเข้าไปรอไว้ก่อนครบ 30 วันโปรจะต่อให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับ คุณไม่ต้องกดรหัสซ้ำนะครับ แล้วก็โปรทั้งหมดเนี่ยจะมีรอบการใช้งานอยู่ที่รอบละ 30 วันนะครับ จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 6 รอบนะครับ ยกเว้นแค่โปรโทรฟรีจะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้แค่ 3 รอบนะครับ ต่อไปก็ไปดูที่แพ็คเสริมเน็ตกันต่อนะครับ ขออธิบายเรื่องแพ็คเสริมเน็ตนิดนึงแล้วกันนะครับ คือแพ็คเสริม 2 ตัวนี้จะเป็นแพ็คเสริมของแพ็กเกจที่เราอธิบายไปตอนต้นอีกทีนึงนะครับ คือทุกแพ็กเกจที่เราอธิบายไปตอนต้นเนี่ย มันจะจำกัดปริมาณการใช้งานต่อเดือนไว้หมดเลย แพ็คเสริมเน็ต2ตัวนี้เลยเข้ามาเสริมตรงนี้ครับ เผื่อว่าเน็ตที่ได้มามันจะหมดก่อนครบเดือน แล้วจำเป็นต้องใช้งานอะไรยังไงขึ้นมาเนี่ย มันก็สามารถจะสมัครแพ็คเสริมเน็ตเพิ่มเข้าไปใช้งานได้เลยครับ แต่แพ็คเสริมเน็ตจะไม่สามารถสมัครเปล่าๆได้นะครับ คุณจะสมัครแพ็คเสริมเน็ตได้ คุณต้องสมัครแพ็กเกจตัวใดตัวหนึ่งที่ผมอธิบายไปตอนต้นให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมาสมัครแพ็คเสริมเน็ตเพิ่มได้ครับ สำหรับแพ็คเสริมเน็ตจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นแพ็คเสริมเน็ตความเร็ว 15 Mbps 30 กิกนะครับ บวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเลย ตัวนี้จะอยู่ที่ 200 บาทครับ รหัสในการสมัครคือดอกจัน 777 ดอกจัน 7669 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ตัวที่ 2 จะเป็นเน็ตเสริมความเร็ว 4 Mbps 15 กิกครับ ราคาจะอยู่ที่ 150 บาทครับ รหัสในการสมัครคือดอกจัน777ดอกจัน7668เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ วิธีซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ คุณสามารถเติมเงินและกดรหัสซื้อทับเข้าไปได้เลยนะครับ จะซื้อตอนไหนก็ได้นะ จะซื้อกี่ครั้งก็ได้ด้วย ขอให้อยู่ในเงื่อนไขเดียวคือ คุณต้องสมัครแพ็กเกจเสริมเน็ตตัวใดตัวหนึ่งที่ผมอธิบายไปตอนต้นให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมากดซื้อเพิ่มได้ครับ แล้วก็รหัสกับราคาของโปรทั้งหมดที่พูดถึงในคลิปนี้ ผมจะมีอัปเดตไว้ให้ในเว็บของช่องเรานะครับ ใครที่ฟังไม่ทันจำไม่ได้อะไรไง ก็สามารถเข้าไปกดสมัครจากในเว็บได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ misterfarl.com misterfarl.com ครับ โอเคสำหรับข้อมูลทั้งหมดของเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วยังติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยก็เข้ามาสอบถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเข้ามาหาคำตอบให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตัวนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ